ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าในเกม DunkCityDynasty นะครับในหนึ่ง season เนี่ยเราควรทำอะไรอีกบ้างนอกจากแค่การเล่น rank อย่างแรกครับคือการเล่น สิบเอ็ด แต้มครับซึ่งในการเล่นโหมด สิบเอ็ด แต้มนะครับเราสามารถเก็บแต้มไปเรื่อยๆ และได้รับของรางวัลตามลำดับขั้นได้ครับซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยก็จะได้ของรางวัลที่ต่างกันครับซึ่งของรางวัลใน สิบเอ็ด แต้มเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้จบ season ก่อนถึงจะได้ของนะครับแค่เราแต้มถึงเนี่ยเราก็จะได้รับของทันทีเลยครับ season หน้าแต้มรีใหม่ก็สามารถมาเก็บใหม่ได้อีกครับอย่างต่อมาที่เราควรเล่นก็คือโหมด Dynasty ครับในตอนจบ season เราจะได้รับตั๋วม่วง Star Watcher มาครับตาม rank ที่เราอยู่ครับซึ่งเป็นของฟรีที่ดีมากๆครับและอีกโหมดก็คือโหมด ห้าห้า ครับเราจะได้ของรางวัลตาม rank เลยครับแต่ว่าโหมด ห้าห้า เนี่ยจะได้เป็นตั๋ว Super Star Watcher ครับซึ่งดีมากๆเลย โดยที่ สอง โหมดนี้นะครับเราสามารถกด auto ให้มันเล่นเองได้ครับวันละ ห้า ครั้ง และถ้าคุณเติม Membership แบบ วี ไอ พี หรือเติมเพชรถาวรนะครับคุณจะสามารถ auto ได้ถึงวันละ สิบ ครั้งเลยครับถึงทีมเราจะไม่เก่งมากหรือสู้ rank บนๆไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับขอแค่เข้ามากด auto ทิ้งไว้ให้ครบก็พอครับเพราะทุกครั้งที่เล่นจบ หนึ่ง เกมนะครับเราจะได้รับทองกับแต้ม อี เอ็กซ์ พี Battle Pass มาด้วยครับทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มทรัพยากรลงไปเยอะมากครับอย่างสุดท้ายที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือคลับลีกครับโดยเวลาเปิดก็คือวันเสาร์อาทิตย์หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับและเวลาตีสองครึ่งถึงตีสี่ครึ่งของวันถัดไปและเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งของวันถัดไปครับโดยโหมดนี้จะเปิดให้เล่นจำกัดที่ แปด ครั้งครับซึ่งของรางวัลเนี่ยค่อนข้างดีเลย ถ้าเราสามารถเข้ารอบ semi-final ได้เราก็จะได้กล่องมาเปิดลุ้นของได้ครับและถ้าเราเล่นจนครบ แปด รอบเราก็จะได้แต้มคลับมารวมๆเป็นหมื่นแต้มได้ครับซึ่งเราสามารถเอาแต้มคลับนี้เนี่ยไปซื้อของในร้าน Exchange ของคลับเราได้ครับของในนั้นก็จะมีของดีๆเยอะมากครับเช่น Star Voucher Star Talent Card หรือ Super Star Talent Card ครับของดีๆทั้งนั้นเลยใครที่ก้มหน้าก้มตาลงแต่ rank เนี่ยก็อย่าลืมไปลองโหมดอื่นๆด้วยนะครับระวังจะพลาดของรางวัลดีๆไป